พิธีฌาปนกิจศพของนางเฟื่องฟ้าโถชัย
วันนี้วันที่สามสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
จึงขออนุญาตทำหน้าที่ตามที่รับมอบหมายตามขั้นตอนต่อไป
พันตำรวจเอก ดรนิรันดร์ คิดบรรจง
ท่านเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยคุณพ่ออนง
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ
ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจ
คุณแม่พิกุลโถชัย
นางสาวเฟื่องฟ้าโถชัย
นายธนพัฒน์ คำ
ณ ป่าช้าใหญ่บ้านเข้า ตำบล บ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานจำนวนมาก อาทิ ดรโสโชค สุนนตาด ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านเข้า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับซึ่งทางเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณอันสุดซึ้งด้วยน้ำใจที่ท่านได้ให้เกียรติมาในวันนี้ ครับและในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านพันตำรวจเอกดรนิรันดร์คิดบรรจงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายฆราวาสวางดอกไม้จันทน์ประจุมเพลิงเรียนเชิญครับ เจ้าวาดวัดเจริญผลนะครับขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุลนะครับและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์วางดอกไม้จันทน์ประจุมเพลิงขอกราบนิมนต์ครับ หลังจากท่านประธานในพิธี ท่านประธานฝ่ายฆราวาสและท่านประธานฝ่ายสงฆ์เจ้าพระภิกษุสามเณรทุกรูปขึ้นวางดอกไม้จันทน์ประจุมเพลิง หลังจากนั้นท่านผู้มีเกียรตินะครับขึ้นวางดอกไม้จันทน์ประจุมเพลิงท่านสุภาพสตรีขึ้นบันไดด้านทางทิศเหนือ ท่านสุภาพบุรุษขึ้นบันไดด้านทางทิศใต้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกระผม นะครับซึ่งในฐานะเป็นตัวแทนเจ้าภาพทำหน้าที่พิธีกรหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และกระผมใคร่ขออนุญาตนะครับนำเรียนรายชื่อนะครับผู้ที่ร่วมเป็น เจ้าภาพถวายซองด้วยนารูปทานทั้งสามคืนด้วยกันนะครับคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอกราบ <coughs> นะครับอนุโมทนาบุญขอบพระคุณกับคุณพ่อประยูรโชคโกศ คุณพัฒน์ <coughs> คุณแม่พิกุลโถชัยคุณพ่อสมพิษคุณแม่วาสนาสินตาคำ คุณสงวนคุณกุ้ง
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้วายชน ขอบคุณที่ติดตามรับชม YouTube on TikTok รันเมืองพญาแล Facebook นิรันดร์คิดบุญจอง